สวัสดีครับวันนี้จะพาทำเรื่องแผงๆอีก <laughs> วันนี้น้ำประปาไม่มาน่าจะเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็เลย จะเอาเจ้าจิป่อ ใส่ถัง สองพัน ลิตร ไปใส่น้ำที่ในเมืองประมาณสิบห้าโล แต่ผมหวั่นใจตรงที่ว่ามันจะมาได้ไหมเนี่ย ถ้าใส่น้ำเต็มๆมันจะมาได้ไหม ทุกคนว่ายังไง เออ เอาปากแกเลื่อนไปน้ำเนี่ยเดี๋ยวเขาได้เป้งน้ำทิม ต้องเอาปากแกเลื่อนไปด้วย ถ้าเกิดมาไม่ได้จริงต้องเสียสละนะน้ำต้องมาทิ้งนะ เออไป ไปดูกัน ที่เติมน้ำนู่นเนี่ย มาถึงแล้ว ถอยให้ตรงเด้อ เอาให้ตรง จะไปได้ไหมรถเรา อีกอีกหน่อยอีกหน่อย พอ เดินหน้าหน่อย พอ จะไปได้หรือเปล่าวะ มันอยู่กลางรอพอดีวะเดี๋ยวมาหนาแยกหน่อยแน่ถัง เออละ ให้มันเกินเกินกันได้หรอ น้ำบ่ไหลอยู่บ้านไหม เกือบอาทิตย์หรอไหม มันแตกอยู่ใส่เหรอ น้องน้องปิงน้องปิง
ต้นไหน เปิดเลยครับ
โอ้ เสียงดังแห้งเถอะวะ ดูว่ากิ๊บบ่อมันจะมีข้อแตกต่างเยอะไหม
โอ้ยกินพอลิ้นเลย
กินคอลิ้นเตะ ดูครับ ครับผม คันไหน บอเด้ เขาเจ้าให้เฮ็ดให้เต็มที่ทั้งสีทั้งเก็บรายละเอียดทุกอย่าง ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น ครับผมก็คือเฮ็ดสีแท็กลางเฮ็ดสีไทย อ่าเฮ็ดสลักบงกีแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแขวใหม่ ติดฟิล์ม ครับครับผมเฮ็ดสีบ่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 ใหม่เหมือนคันนี่เฮ็ดใหม่แค่แข้งล่าง ทุกอย่างดีหมดมีแต่สีมันถลอกซื่อๆกับแขวมันเป็นแขวตรง เจ็ดเจ็ดสิบครับเพิ่นสิเปลี่ยนให้เป็นไฟแท็กเจ็ดสิบเด้เปลี่ยนใบแท็กให้ใหม่ ครับ ล้านแปดเจ็ด ครับผมอุ้ยมันคือมันคือย้อนลงหักจังวะ
คิ้วเกินบ่เนี่ย
ฮะ
อันนี้คิ้วเกินคิ้วคิ้วเกินบ่
อ๋อ สิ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 เขาไปเบิ่งเตะ เอาเบอร์โทรสาวเอิร์ดบ่ล่ะสิเอาเบอร์โทรสาวเอิร์ดให้ แชทตัวไหน ทักทักมาใหม่ก็ดู ครับครับ เฮาเฮาเฮาต้องเอาไปข้างหลังอีกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไปบ่ได้อีกแล้วเนาะ มัน <laughs>
ใส่น้ำโลด
เบื้องหน้าน่ะไกลเต็มไปครับ
เออแกเตรียมไปมันสองคิวแล้วนี่ แกเตรียมไป
พักที่นี่แล้วครับ
มันจะไปได้บ่ มันจะไปได้บ่เหนียวโหลดลงจำมาหรอ
แล้วนี่ได้ เท่าไหร่แล้วครับ
คิ้วกว่าเหรอ
คิวกว่า
นี่มันคือลงคักแท้
แต่ว่ารถมันสิใส่ได้บ่
มันจะไปได้บ่ล่ะ
เอาสักทีบ่ล่ะ
เอาฮะเดี๋ยวลองมันก่อนเต็มเต็มละเดี๋ยวมันก็ปล่อยออก เออพอพอพอซะ ยางไม่ไหวแล้วข้างนี่ แม่งยางไม่ไหวว่ะ
คิ้วกว่าครับ
จักบาทละคิวกว่า
สี่สิบครับกว่า
สี่สิบเตะ ไอ้มันยางไม่ไหวว่ะ ยางไม่ไหวจริงๆนั่งเลย
ผมก็มีได้
เออถ้ามีล่ะไอ้ว่ามันไอ้ว่ามันทรมานมันเกินไปว่ะ เอาเอาเงินในกระเป๋ามาจ่ายเพิ่น ไม่เจียมยางไหม เขาต้องเอาไปหนาอีกดิจริงเนาะ
แมนเอาไปไหน
มันต้องถังไปหนา
หลังมาหลังหมด
เออไปยังดอก ได้อยู่สองสามมืออยู่ในถังนี่ ปัญหาคือมันจะไปยังไงเนี่ย ยกล้อเทเล่เทเล่เทเล่ไปอยู่นี่ เติมน้ำในนั่นนี่ครับเติมน้ำในรถเนี่ยเอามากอกนี่เติมมาน้ำตามเติมมาพักมัน วางตามผิดตำแหน่งแล้วไอเรานึกว่าวางตรงเสื้อเพามันจะพอดี ดูดิ ที่จริงมันต้องขยับมาข้างหน้าให้มัน เสียวอย่างค่อยๆไปห้อง นี่นี่เปิดเอานี่ มาดูตอนที่ผม ขับไป <laughs> เติมหม้อพักน้ำ หม้อพักน้ำคันนี้ได้เติมตลอดเลยมันระเหยไปกับแก๊สอะ วิ่งทางไกลนี่หม้อน้ำดังปุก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 มันระเบิด เอาหัวดันไว้ เฮ้ยน้ำหมอน้ำฝนต้นนั้น อันนั้นปั้นน้ำฝนเดี๋ยวฟ้าเขียวนี่
เต็มบ่
เดี๋ยวเติมไหมเติมลงไปเออมันเต็มอยู่แสดงว่ามันรถ มันจะเป็นเวลาเขาขี่แบบ ลอยขึ้นอะ หาย ลองขยับมาขอหมดู นี่ตายตายตายวะสงสารจิบปอมากเลย ยางระเบิดซะเนาะวะ แนบเหยียด ชิงนิ่งเลย ถามมา เตะหัวเถอะ ล้อหน้ายกเลยอ่ะ นี่แหละยีราฟแคะของจริง เฮ้ยมันคือโยกแข้งแต่มันจะเบรกอยู่ป่ะล่ะ มันคือโยกข้างนั้นวะ ค่อยๆไปได้หำ ไปเบรกไฟแดงเบรกบ่อยู่ได้นี่ เอามันคือชิดแท้ๆเอา
อยากเป็นที่
นี่นั่งเลย นี่แหละคืออาการยางนั่ง ครั้งนั้นเป็นบ่ล่ะ ห้องถือว่าได้เปล่งน้ำออกซะสิ นี่เป็นทั้งสองข้างเลย เอาค่อยๆไป ไป ค่อยๆไป ถ้ามันนั่นเราค่อยเอาออก เขามันเป็นสินค้าที่บ่ตายตัวหรอก มันเป็นสินค้าบ่ตายตัวหรอกมันเป็นสินค้าที่เอาออกสามารถเอาออกได้อยู่ <laughs> แล้วมาเอาไก่ด้วยนะ ปัญหา เอ้ยลองดู แล้วก็ตรวจเบื้องข้างทางเร็วๆนั่น เห็นไว้ มันนี่ดึงเดือดดึงเดือดในเบรกอยู่ได้ทำเลย เลี้ยวนี่ถังตีลังกาลง <laughs>
ไปเอาไม่อะ เบรกบ่ค่อยอยู่เลยเนี่ย
บ่อยู่เบิ่งดีๆมันเบรกบ่อยู่เด้เตรียมดึงเบรกมือไปนำ
มันจะได้ขี้ยี่สิบกันไปอ่ะ
บ่คันเขาไฟแดงก็เตรียมดึงเบรกมือไปนำ เบรกมือมันเป็นเบรกล้อหลังอันนี้มันเป็นเบรกล้อหน้า ปึ๊บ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 ไม่ โอ้คือโยกแห้งว่ะ อ่ะ
งานสั่งสุรินทร์นะ
ดึงดึดดึงดึดเลยอ่ะ โอ้ใครบอกว่ากิ๊บปอนบรรทุกได้สองตันเนี่ยมาดูนะนี่ หรือว่าผมวางไม่ไม่ได้ตำแหน่งมันด้วย โอ้ แย่เลย เหมือนรถพ่วงเสียสนเลยอ่ะดึงอาการเดียวกันเลยดึงอย่างนี้แหละ ยังมีใครมากระ ตัดหน้ากระชั้นชิดเด้อ ตัวใครตัวมันนิดนี่
เบรกไม่อยู่เด้อ เอ้ย
เออหนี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  <laughs> ลูกพี่ หลบใกล้ๆ แต่ก็ไม่ถูหรอก ก็พอไปได้ โอ้ผมว่าผมจะไปเอาแหนบรถคันนี้ออก ไม่เอาออกดีกว่า ขนาดแค่นี้ก็ กดจน คือเราไม่รู้ว่าเราจะวางยังไงถ้าเกิดว่าเราวางมาข้างหน้าเกินไป มันก็จะทำให้ มันมากดล้อหน้า แต่วางไว้ ตรงกลางเผานี้มันก็ยังไปกดล้อหลังนะ มันต้อง
ทันว่าสิบสองปีอ่ะ
หันไปเลย มันต้องวางไว้ชิดเข้าไปข้างหน้าอีกสักศอกหนึ่งสักสามสิบเซนพอดี
มันทันกับผมยินแต่
อัน
ผมไปดีกว่า
เออทดเกียวถูกต้อง ทดทดเกียว เบรกคันนี้มันไม่อยู่ครับอะไรมันหายาก เดี๋ยวไปเจอที่บ้านมันจะมีร่องรอยอะไรไหม
เรื่อง
จะไปดูยางก่อน ยางเป็นยังไงบ้าง นั่นก็ว่าเป็นอย่างนี้ล่ะ มันไม่ถูนะ เดี๋ยวลองดูถ้ามันมีเสียง เดี๋ยวเราค่อยจอด ไปดูกันที่บ้าน นี่น้ำไหลออกจากไหนวะนะ โอ้ตกหลุมนี้แน่นอนหลุม มาเลย ไม่รอดหรอก มันไม่มีแรงขนาดนั้น มันต้องพุ่ง เออได้ถ้าเป็นน้ำมันได้เมื่อกี้เป็นแก๊สนี่ได้ทีนี้ เมื่อกี้เป็นแก๊สไม่มีแรงครับต้องเป็นน้ำมัน
อยากเป็นวะนะ
บอกกันเป็นแก๊สมันบ่แห้งเป็นน้ำมันมันจะแห้งได้เอา เพิ่งเอาสายยางออกกัน ไม่มีน้ำใช้เลยน้ำไม่มาเป็นอาทิตย์แล้ว มามามา มาเลยมาเลยมาเลย ฮ่า โอ้ดูมันโยกดิ โอ้โหน้ำโยกแรงมากเลย เอา อันนั้นคือไปอยู่ทางนั้นวะ ปากคือหันมาอยู่ทางนี้ ถึงบ่บ่ถึงห้องกลับรถถามบ่ถึง ถามบ่ถึงกับกลับรถเอาบอม บ่น่าถึงหรอกบอม กลับรถเอาดีกว่า มันไกล แต่มันอยู่ซื้อนี่เอาหัวไปซื้อนั่นได้อยู่เออ แมนแมนเอาหัวเอาหัวไปทางพุ่นเอาหางมาทางพี่ ได้อยู่สองวันสามวันอยู่ ไม่อาบเยอะหรอกหน้าหนาว อาบเยอะไม่ดี เดี๋ยวไม่จะบาย <laughs> ไม่มาจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีน้ำเลยอ่ะ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ สงสารจิ๊บปอจังเลย นี่มันน่าจะเอาหน้าขึ้นไปบนเนินเนาะ <laughs> ทำร้ายจิตใจจิ๊บปอจริงๆ ฮึบ น่ารักดีอะเล็กๆแล้วก็โอ้ย <laughs> คันเล็กๆแล้วเราก็ไปใช้งานมันเหมือนทาสเลย นานน่าจะเดินหนาขึ้นไปถึงโน้นแต่ที่แรก หักเต็มกำลังเลยหักซ้ายเต็มกำลัง พอพอ สงสัยหัวเทียนบอดตัวนี้ มาเลยมาเลยมาเลย เดินหน้ามา เดินไปเดินไป พอ นี่แหละตรงนี้แหละ